ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง วิธีปฏิบัติเมื่อถูกติเตียนหรือถูกทำร้าย ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับฆราวาสชั้นเลิศหน้า หกสิบเจ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่สิบสองหน้าที่สองร้อยห้าสิบข้อที่สองร้อยหกสิบสี่ และเล่มที่ยี่สิบสองหน้าที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปักคุณะ ถ้ามีใครมากล่าวติเตียนเธอต่อหน้า ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้นเธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายใน ดังนี้ ปักคุณะ เธอพึงสำเนียกอย่างนี้ ปักคุณะ ถ้ามีใครประหารเธอด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนดิน ด้วยท่อนไม้ หรือด้วยศาสตรา ปักคุณะ ในกรณีแม้เช่นนั้น เธอก็พึงละฉันทะและวิตก ชนิดที่เป็นวิสัยแห่งชาวบ้านเสีย ปักคุณะ ในกรณีเช่นนั้น เธอพึงทำความสำเนียกอย่างนี้ว่า จิตของเราจักไม่แปรปรวน เราจักไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป เราจักเป็นผู้มีจิตเอ็นดูเกื้อกูล มีจิตประกอบด้วยเมตตา ไม่มีโทสะในภายในดังนี้ ปักขุณะ เธอพึงทำการสำเนียกอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการเป็นวาจาสุภาษิต เป็นไม่เป็นวาจาทุพภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และวิญญูชนไม่ติเตียน องค์ห้าประการอย่างไรเล่าห้าประการคือ หนึ่ง กล่าวแล้วควรแก่เวลา สอง กล่าวแล้วตามสัตย์จริง สาม กล่าวแล้วอย่างอ่อนหวาน สี่ กล่าวแล้วอย่างประกอบด้วยประโยชน์ ห้า กล่าวแล้วด้วยเมตตาจิต ภิกขุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าประการนี้แล เป็นวาจาสุภาษิต ไม่เป็นวาจาทุภาษิต เป็นวาจาไม่มีโทษ และบิญญูชนไม่ติเตียน อันหนึ่ง คนเราเมื่อมีการอยู่ร่วมกัน กับคนที่สะอาดหรือคนที่ไม่สะอาดก็ตาม ต้องมีสติกำกับอยู่ด้วยเสมอ แต่นั้นพึงสามัคคีต่อกัน มีปัญญาทำที่สุดแห่งทุกข์ของตนเถิด